สวัสดีครับ เราพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับบทเรียน ต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการสั่งจิตผู้อื่นนะครับ วันนี้มีบทเรียนดีๆ ที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่เป็น concept ที่เราต้องเข้าใจ วันนี้ไม่ได้มีจะมาแบ่งปันเรื่องอะไรครับ
วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องที่เราพูดผ่านๆไปแล้วนะคะนิดหนึ่งคือการดูโลกจากมุมมองของคนอื่นนะคะ
อืม ใช่
มีคำหนึ่งซึ่งอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักคำนี้อาจจะเป็นคำที่ ไม่คุ้นหูอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนบางคนอาจจะเคยได้ยิน
อืม อืม
เป็นคำที่เป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า paradigm
อืม
paradigm คืออะไร paradigm คือ โครงสร้าง โดยผ่าน ซึ่งโดยผ่านเรามองโลก
อืม
นึกออกไหมคะเป็นโครงสร้างแห่งความคิด
อืม
แห่งความเข้าใจซึ่งเราใช้ในแต่ละวันในการเข้าใจถึงโลกที่อยู่รอบข้างเรา
อืม อืมอืม
ยังไง
มีเดี๋ยวเขาจะมีคนอาจจะไม่เข้าใจว่าโครงสร้างคืออะไรเนี่ยผมว่าเปรียบเทียบง่ายๆเลยก็คือว่า ทุกคนในโลกเนี่ยมีแว่นตาคนละสี
อืมเนี่ยแหละ
ทุกคนในแว่นตาในโลกมีแว่นตาคนละสีแล้วสีนั้นเนี่ยคืออะไรอะไรที่ทำให้เกิดสีนั้นคือเขาเป็นประสบการณ์เก่าๆของเขามีความเชื่อเก่าๆของเขา ทุกคนอะมีหมดอะทุกคนมีคนแต่มองโลกแตกต่างกันหมดเลยจะไม่มีใครมองโลกเหมือนกันเดะหมดทุกอย่าง
ใช่
เพราะฉะนั้นนี่เป็นต้นเหตุถ้าเกิดคุณอยากจะสั่งจิตคนอื่นคุณอยากจะ โน้มน้าวคนอื่นจูงใจคนอื่นมีอิทธิพลต่อคนอื่นถ้าคุณเข้าใจเรื่องเนี้ย มันเป็น step แรกหรือเป็นก้าวแรกในการที่เราจะเริ่มที่จะให้คนอื่นเนี่ย มาเห็นคล้อยตามเรานะครับเดี๋ยวไปทำยังไงเดี๋ยวทำให้ได้บอก
ใช่ ใช่ ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจว่าตัวเราเองก็มี paradigm ตัวเราเองก็ใส่แว่นตา
อืม อืม
ใช่ไหมคะซึ่งมีสีหรือ มันเปลี่ยนวิธีที่เราเห็นโลก
อืม
มันทำให้เราเห็นโลกไม่เหมือนกันถ้าแว่นตาของแมรี่สีเขียว
อืม อืม
ของคุณบัณฑิตก็สีแดงถ้าเรามองอะไรที่อยู่ตรงนี้เราจะเห็นไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเราอาจจะบอกกันว่า
อืม
ช้างตัวนี้มันสีเขียวเขาบอกว่าไม่ใช่ช้างตัวนี้มันสีแดง
อืม อืม
เราก็พูดจากใจจริงของแต่ละคนแต่เราเห็น ตัวที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมคะเราต้องเข้าใจว่า ตัวเราเองก็ยังมี paradigm ตัวเราเองก็ยังใส่แว่นตานั้น
อืม
ถ้าเกิดว่าเราสามารถ เข้าใจตรงนี้เราก็ค่อยๆเอาแว่นตานั้นออก
อืม
เราจะสามารถเห็นความจริงมากขึ้นถ้าเราเข้าใจว่าคนที่เราพยายามจะช่วยหรือคุยหรือโน้มน้าวใจเขา
อืม
ถ้าเราเข้าใจว่าเขาก็มีแว่นตาของเขาด้วย เราช่วยเขา เรามองจากแว่นตาของเขาบ้าง
อืม
หรือว่าเราช่วยเขาเอาแว่นตาของเขาออก
อืม
ใช่ไหมคะเราจะคุยกันง่ายขึ้น
ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเรื่องของที่ผมเห็นบ่อยๆก็คือ พ่อแม่
อืม
กับลูกพ่อแม่จะครอบงำความคิดของลูกพ่อแม่จะมีความคิดแบบของเขาใช่ไหมครับเขาบอกว่า ลูกต้องเรียนหมอนะ ลูกต้องเรียนหมอนะลูกต้องเรียน วิศวะนะ
วิศวะอืม
แล้วลูกเนี่ยเมื่อ เกิดมาในสมัยซึ่งศตวรรษนี้ศตวรรษที่21แล้วเนี่ย มีคือพ่อแม่เนี่ยคือเขาหวังอยากจะให้ลูกมั่นคงใช่ไหมนั่นนี่คือจริงๆแล้วคือความตั้งใจของเขาแต่เขาอาจจะมองไม่เห็นว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะใช่ไหม
ใช่ คือ paradigm ของเขาเห็นว่ามั่นคงที่สุดคือการเป็นหมอ
ใช่แล้ว
นั่นคือวิธีคิดของเขาจากประสบการณ์ใช่
ไม่ว่าลูกจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม
แต่ในวิธีคิดของลูก
อืม
ความมั่นคงอาจจะเป็นต้องสอนหรือว่าต้องเป็นนักธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
คือความเข้าใจของโลกมันจะไม่เหมือนกันแต่ว่าพ่อแม่
ใช่แล้วอืม
ที่เขาอยากให้ลูกเป็นหมอมันไม่ใช่เขาอยากให้ลูกเป็นหมอเขาอยากให้ลูกมีความสุขเขาอยากให้ลูกมั่นคง
อืม อืม
ถ้าลูกอยากจะเข้าใจพ่อแม่เขาต้องเข้าใจว่าพ่อแม่ไม่ได้สั่งให้เป็นหมอเพื่อ เป็นหมออย่างเดียว
อืม
They're not asking you to be a doctor for the sake of being a doctor. เขาขอให้เป็นหมอเพราะว่าเขาอยากให้ลูกมีความสุขมั่นคงร่ำรวยอะไรแบบนี้
อืม ใช่ หรือว่าถ้าเป็นข้าราชการคนก็จะแบบพ่อแม่บางคนก็จะแบบพยายามบังคับลูกให้เป็นข้าราชการใช่ไหมฮะเพราะว่ามี
อือฮึ
อาจจะบอกว่ามี รายได้ตลอดชีวิตมีมั่นความงานประจำมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความเชื่อเก่าๆของเขานั่นคือแว่นตาที่เขามองมา
อือฮึ
แต่ในลูกพอไปเรียนโรงเรียนมาก็จะได้ความรู้อีกแบบหนึ่ง ความเข้าใจอีกแบบหนึ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ตก็จะได้ความเข้าใจอีกแบบหนึ่งไปอ่านโน่นอ่านนี่ ที่เริ่มเห็นว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้คนมันทำงานเกี่ยวกับไอทีเกี่ยวกับงาน โอ้ยขายออนไลน์เดี๋ยวนี้ได้เงินเยอะๆเดี๋ยวอะไรก็ตามก็จะมีความคิดอีกแบบหนึ่งละเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมเป็นลูกแล้วผมต้องการ พูดง่ายโน้มน้าวพ่อแม่ให้มาทำตามผมผมจะทำยังไง ผมก็ต้องศึกษาก่อนอ๋อจริงๆแล้วพ่อแม่เขาไม่ได้แคร์หรอกว่าต้องเป็น หมอ ซะทีเดียว เอาแต่ว่าเขาอยากจะให้มีความมั่นคงเราก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหม การทำรายได้การทำรายได้แบบนี้มั่นคงเพราะว่ามันมีเราสามารถที่จะ สร้างรายได้ได้ขนาดนี้แล้วที่จะช่วยสั่งจิตได้มากที่สุดคือคุณไปทำก่อนเลยทำเองก่อนเลยแล้วผมจะบอกสอนหลายคนแล้วบอกว่า แล้วเขาก็จะถามว่าแล้วถ้าพ่อแม่ไม่ให้ทำอ่ะ ผมบอกว่าทำไปก่อน
ยังไง
ขอโทษทีหลัง ขออนุญาตคนเนี่ยโคตรยากเลยขออนุญาตคนเนี่ย
ยากมาก
ขอการที่คุณขออนุญาตคนเนี่ยมันตั้งธงไว้เลยว่าเขาจะ say no ใช่ไหมฮะแต่ ทำไปก่อน ถ้ามันไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายเลยถ้ามันไม่ใช่ทำไปก่อนเลยแล้วมาโชว์ผลงานทีหลังแทนที่จะไปต้องไปขออนุญาตทุกครั้งเพื่อเป็นโอกาสที่เขา say no นะครับแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยเขาจำนนด้วยเหตุผลละเพราะว่าคุณมีรายได้ขึ้นมาคุณมีอะไรที่เลี้ยงตัวเองได้ตอนนี้คุณ negotiate หรือต่อรองจาก position หรือตำแหน่งที่ แข็งแรงกว่าละคราวนี้ใช่ไหมคุณมีผลงานละใช่ไหม
อือฮึ ใช่ ใช่เพราะถ้าเข้าใจว่าพ่อแม่พูดจาก paradigm อะไรพูดจากมุมมองอะไรคุณจะสามารถ
อืม
ตอบ
อืม
ในจุดนั้นได้อย่างชัดเจนไม่ให้เขากังวล
อืม อืม
ใช่ไหมคะ เช่นกับลูกสมมุติว่ามีลูกวัยรุ่นอยากจะไปเที่ยว ไปเที่ยวกับเพื่อนตอนเย็นแล้วพ่อแม่คิดว่าจริงๆเขาอายุไม่ถึงไม่น่าจะไปเที่ยวแต่เขา ต่อต้านลูกต่อต้านลูกที่เป็นวัยรุ่นเขาอยากจะไปอยากจะไปยังไงก็ไม่ฟังพ่อแม่
อืม
พ่อแม่ต้องเข้าใจมุมมองของลูก ว่าเขาอยากจะสนิทกับเพื่อนเขาไม่อยากจะรู้สึกว่าเขาพลาดอะไรกับเพื่อน
อืมอืม
ก็ต้องเข้าใจตรงนี้แล้วก็พยายามเสนออะไรซึ่งจะตอบ ความต้องการตรงนี้
อืม อืม
ในวิธีซึ่งโอเคกับพ่อแม่อย่างเช่น
อืมอืม
ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ลูกสาวคนโตซึ่งเริ่มจะเข้าวัยรุ่นแล้ว
อืม อืม อืม
เขามีเพื่อนชวนเขา ไปต่างจังหวัด3-4 คืนกับครอบครัวเขาซึ่งแม่ยังไม่พร้อม <laughs> ที่จะให้ลูกอายุน้อยๆ ไปต่างจังหวัดโดยไม่มีพ่อแม่ไปด้วยนะคะ
อืม
เราก็พยายามที่จะเข้าใจว่าทำไมเขาอยากไปจังทำไมเขาอยากไปกับเพื่อน
อืม
ก็เขาอยากจะสนิทกับเพื่อนเขาไม่อยากจะรู้สึกว่าเขาพลาดไป แต่เราไม่ยอมเราไม่พร้อมที่จะอนุญาตให้เขาไปต่างจังหวัดโดยไม่มีพ่อแม่ไปด้วยเราก็ไม่ได้ไปกับโรงเรียนคือไปกันส่วนตัว เราก็เลยเสนอว่า จริงๆลูกไปไม่ได้นะแต่ว่าแม่เสนออย่างนี้ละกันคือชวนเพื่อนอีกคนหนึ่ง มาเที่ยวด้วยกันในกรุงเทพดีไหมเขาก็คิดไปคิดมาเขาก็โอเคอย่างนั้นโอเคไม่เป็นไร <laughs> คือมันตอบความต้องการของเขา
อืมอืม อืม
จากมุมมองของเขา
อืม
ในวิธีซึ่งทำให้เขายอมที่จะ ตาม ความต้องการของแม่
ใช่ พูดง่ายๆก็คือเป็น win-win นะครับเราถ้าคุณอยากจะโน้มน้าวใครเนี่ยให้มันเป็น
<laughs> ใช่
win-win ให้มันตอบโจทย์ คือตอนแรกเขาอาจจะเห็นแค่มีวิธีเดียว เป็นวิธีของเขาอะที่จะตอบโจทย์ของเขาแต่เขายังไม่เห็นวิธี ที่สามไงคือคนเวลาชนกันเนี่ยคนที่มีความเห็นแตกต่างกันคนนึงก็บอกวิธีแรกของฉันถูกแล้วก็มีวิธีที่สองของฉันถูกแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะมานั่งคุยกันแล้วบอกวิธีที่สามเอาอะไรดีที่จะได้ตอบโจทย์ทั้งคู่นะ
อือฮึอือฮึ
third alternative ภาษาอังกฤษเรียกว่า third alternative เป็นหนังสือที่หนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนดีมากเลยของดร.สตีเฟนคาร์วีนะครับ โลกนี้จะน่าอยู่มากขึ้นเลยถ้า ทุกคนเนี่ยคุยกันด้วย หาช่องทาง win-win หาช่องทางที่จะได้มีทางเลือกที่3นะครับแล้วหาทางเลือกที่3ที่ตอบโจทย์ทั้งคู่นี่แหละที่จะคุณจะสามารถเมื่อคุณเป็นคนประเภทนี้คนประเภทที่ทุกครั้ง
อือฮึ
interaction ของคุณนะ ทุกการแบบว่าเดียวกับคนอื่นทุกครั้งเนี่ยคุณเป็นคนเริ่มจะมีชื่อเสียงเป็นคนประเภทที่ว่า มี creative แบบสร้างสรรค์หา ไม่ทะเลาะกับเขาแต่ว่าหา ทางเลือกที่สามมาทุกครั้งเนี่ย คุณจะเริ่มเป็นคนที่มีพลังมีอำนาจมากขึ้น มี influence มีอิทธิพลมากขึ้นในทางที่ดีนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้น train ตัวเองให้เป็นคนที่ create ทางเลือกที่สาม
อือฮึ
ตอนเด็กๆเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่ผมไม่อยากให้ผมไปเรียนดนตรีใช่ไหมผมก็แล้วเขาก็อยากจะให้เรียนธุรกิจ ผมก็บอกว่าทางไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนในอย่างใดอย่างหนึ่งนี่หว่าทางเลือกที่สามก็เรียนมาทั้งสองอย่างเลยผมก็ชอบทั้งสองอย่างไม่เห็นเป็นไรในโลกนี้ก็มีคนเยอะแยะที่เรียนสองอย่างสามอย่างไปพร้อมๆกันเป็นญาโทเป็นญาตรีอะไรมีคนเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ มันเป็นข้อดีก็คือทำให้ผมเนี่ยบังคับตัวเองให้ใช้เวลาให้ดีให้เก่งหมายความว่าถ้าจะเรียนปริญญาตรีสองอย่างพร้อมกันทั้ง ธุรกิจกับดนตรี ก็ต้อง manage บริหารเวลาให้เก่งด้วย มันก็เป็นการบังคับให้ตัวเราเองเก่งขึ้นดีขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ ในมองกลับไปนี่มันเป็นประโยชน์มากเลย เพราะว่าวิชาธุรกิจนี่มันช่วยให้ผมคิดไม่เหมือนนักดนตรีทั่วไปไงมันคิดทำให้ผมคิดเหมือนกับ
ใช่
คิดถึงการตลาดคิดถึงการที่จะทำยังไงที่จะบอกหรือแบรนด์ตัวเราเองไปสู่โลกซึ่งนักดนตรีส่วนใหญ่ทำไม่เป็นนะครับโอเคนี่ก็เป็นวิธีการหา เติร์ดสำคัญคือหา ทางเลือกที่สามที่ได้ทั้งคู่นะครับ
อือฮึ อือฮึแต่ถ้าจะหา ทางเลือกที่สามนั้นคือต้องเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่ง ใช่ไหมคะต้องเข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการอะไรจริงๆ
อืม
แล้วถ้าจะเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรจริงๆต้องมองโลกจาก paradigm
อืม
หรือว่ามุมมองของเขา
อืมอืม
ถึงจะเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรจริงๆ
อืม อืม
คือสิ่งที่เขาอยากได้ มันอาจจะไม่ใช่การไปนอนที่ต่างจังหวัดมันอาจจะไม่ใช่การเป็นหมอ มันคือความปลอดภัยมันคือความสนุกมันคือความ
อืม
มั่นคงอะไรก็แล้วแต่เราต้องเข้าใจ
อืม
paradigm ของเขาก่อนนะคะเหมือนที่เราพูดไปแล้วคือ
อืม
seek to understand before you are understood แสวงหาที่จะเข้าใจคนอื่น
ก่อนอืม
ก่อน ที่คุณจะถูกเข้าใจ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมคะ เข้าใจคนอื่นไปก่อน
อืม
แล้วมันจะแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น
อืม แล้วข้อดีคืออย่างนี้เวลาคุณโชว์ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบพยายามเข้าใจเขาเนี่ยมนุษย์เนี่ยนะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือ เขาเรียกว่า the law of reciprocity
อืม
คือกฎแห่งการตอบแทน มนุษย์เนี่ยแบบจะทนไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ตอบแทนใครอ่ะมันเป็นคือถ้าเกิดใครทำอะไรให้กับเราดีๆนะมันจะแบบ จะอึดอัดจะต้องตอบแทนเขาอ่ะมันจะยอมไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณให้เขาก่อนเนี่ย คุณจะได้รับกลับมาแน่นอนนะครับต่อให้เป็นคนที่ให้ถ้าคุณอยากจะสั่งจิตคนอื่นอยากจะจูงใจคนอื่นอยากจะมีอิทธิพลในทางที่ดีกับคนอื่น คุณให้ไปก่อน แล้วคุณคำอิทธิพลคุณจะเริ่มแผ่ขยายขึ้นแผ่ขยายขึ้น เพราะยิ่งให้คนติดหนี้ผมจะสอนลูกศิษย์เสมอนะ ให้จักรวาลติดหนี้เราเยอะๆเวลายิ่งคุณให้ความรู้ไปในยิ่งในสมัยนี้คุณสามารถ broadcast หรือถ่ายทอดจากหนึ่งไปหลายคนได้ใช่ไหมคุณจากหนึ่งคนไปหลายคนโดยใช้สื่อโซเชียลใช่ไหมคุณไม่ต้องไปนั่งออกรายการทีวีไม่ต้องไปขออนุญาตใครที่ไหนคุณ broadcast หรือถ่ายทอด เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถทำบุญคุณให้กับคนเยอะๆได้ คุณสามารถเป็นให้คนอื่น ที่วันทีเดียวเยอะๆได้ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ คนติดหนี้คุณมากเท่าไหร่เนี่ย คุณยิ่งได้รับต่อรางวัลกลับมามากเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมถึงเชียร์เลยว่า ให้ ทำบุญคุณให้กับคนเยอะๆ เพราะมันจะต้องกลับมาแน่นอน นี่เป็นกฎของโลกเลยที่ว่ากฎแห่งการตอบแทนนะครับ มนุษย์จะอยู่เฉยไม่ได้พอเราได้ของฟรีมาตลอดคนมันนั่งดูได้ของฟรีเดี๋ยวฉันต้องตอบแทนเขาแล้วว่ะเดี๋ยวฉันต้องไปซื้อของเขาแล้วเดี๋ยวฉันมันได้ของฟรีมาแล้วมันทนไม่ได้อะเข้าใจไหมนี่มันเป็น นิสัยธรรมชาติของมนุษย์เลยนะครับมันกฎสัจธรรมเลย ใช่เปล่าจริงหรือเปล่า <laughs> มีนักเรียนที่นั่งอยู่ในคลิปที่เป็นซูเปอร์ VIP มานั่งอยู่ในมีคนหนึ่งนะหัวเราะอยู่ตรงนี้เห็นด้วยใช่เปล่า <laughs> โอเค
ค่ะ
เออ
ก็paradigm นี่แหละสำคัญมากพอเราเข้าใจว่าตัวเราเองก็มี paradigm ตัวเราเองก็มองโลกโดยการใช้
อืม
assumptions คือข้อ
เออ สมมุติฐาน
สมมติฐานที่มันแบบฝังอยู่ในตัวเราใช่ไหมคะ
อืม เอออืม
ถ้าเราสามารถมองสิ่งเหล่านั้น เราก็ ดึงมันออกจากตัวเรา คือเราจะเข้าใจคนอื่นง่ายขึ้น
อืมอืม
ใช่ไหมคะ
อืม
อย่างเช่นมีตัวอย่างของสตีเฟนคอวีซึ่งน่าประทับใจมากนะคะสตีเฟนคอวีเขามีลูกหลายคน แล้วแต่ละคนเก่งน่ารัก ฉลาด แล้วก็แบบเป็น
อืม
winner ในโรงเรียนในสังคมคือทำทุกอย่างเก่งหมด
อืม อืม
แต่มีลูกชายคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับคนอื่น
อืม
แล้วสตีเฟนคอวีเขาเล่าเรื่องว่า ตอนแรกเขากับภรรยาเป็นห่วงมาก ว่ามองเด็กคนนี้แล้วก็ยังไงเขาก็ไม่สำเร็จ
อืม
เขาก็อยู่ในโรงเรียนคือไม่ได้เรียนเก่งอะไรมากมาย กีฬาก็เล่นไม่ค่อยเป็น แล้วสตีเฟนเล่าให้ฟังว่า เขากับภรรยาจะคุยว่าเราจะทำยังไงกับลูกคนนี้ทำไม
อืม
ยังไงอะไรก็ไม่เก่งสักที แล้วมีวันหนึ่งเขากำลังสอนเรื่อง paradigm นี่แหละเรื่อง paradigm กับ seminar แล้วในระหว่างที่เขาสอน เขาเริ่มนึกถึงลูกชายคนนี้ แล้วเขากำลังสอนแบบอัตโนมัติเหมือนเขาสอนหลาย ๆ ครั้ง แต่ในใจเขาคิดอยู่ แล้วเราทำไมเรามองลูกเรา ลูกที่เรารักสุด ๆทำไมเรามองลูกจาก paradigm เก่า ๆ ของเรา
จากแว่นตาของเราเองใช่
จากแว่นตาของเราเองทำไมเราไม่ถอดแว่นตาอันนี้ออก แล้วก็มองว่าลูกชายคนนี้ ใช่แล้วเขาไม่เหมือนคนอื่นแต่เขามีคุ้มค่าอยู่ในตัวเขามหาศาลทำไมเราไม่มองจุดนั้นแทนที่จะดูจุดอ่อนของเขาตลอดเวลา
อืม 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 อืม
เห็นไหมแม้แต่สตีเฟนคอวีก็ยังมองโลกจาก paradigm ของเขาเองเราก็ตัดสินลูกชายเขาเอง
ใช่แล้วอืม อืม
จาก paradigm อันเก่า
จาก จากพลังเก่าก็คือหมายความว่า จากที่โลกกำหนดมาว่า
อืม
ต้องได้เกรดดีนะ
ลูกต้องเป็นอย่างนี้ต้องเกรดนี้ต้อง
ต้องกีฬาเก่งนะ ต้อง วิชานี้เกียรเรียนเก่งนะ ต้องเป็นลูกที่เชื่อฟังพ่อแม่นะนี่คือ สังคมตัดสินมาแต่เราไม่เคยมองที่แบบเอาแว่นตาพวกนี้ออกเอาความเชื่อเก่าๆออกแล้วมองตัวเขาว่าเขาเป็นคนที่ดูศักยภาพเขาอาจจะไม่ได้ เป็นไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขาแต่เขามีความพิเศษอยู่ในตัวของเขาเองเราไม่เคยมองในศักยภาพของเขาเลยใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ถ้าเกิดใคร
อือฮึ ใช่
มีปัญหากับคนที่รักใช่ไหมคนที่เราอาจจะตัดสินต้องมาพิจารณาตัวเองก่อนว่าเราตัดสินเขาเนี่ยโดยที่ยังไม่ได้มองความพิเศษของเขาหรือเปล่านะครับ
ใช่ใช่อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยเฉพาะกับคนที่เรารัก
อืม
ถ้าเรารักเขาจริงๆเราต้องมองตัวเขาโดยไม่ใช้การ เขาเรียกว่าอะไรนะสายวัดของคนอื่นหรือสายวัดของโลกหรือสายวัดของสังคม
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่
เราต้องดูตัวเขา ตามความจริงไม่ใช่จากแว่นตาสีเขียวสีฟ้าสีแดงของตัวเราเองเราต้องถอดแว่นตาออกแล้วก็ดูตัวเขาจริงๆแล้วสตีเฟนคอวีเล่าให้ฟังว่าพอเขามีความพอไอเดียนี้เข้าในสมองคือมันเปลี่ยนหมดเลยความสัมพันธ์กับลูกชายคนนี้ดีขึ้น
อืม อืม อืมอืม ความสัมพันธ์ อืม อืม
ดีขึ้นทันทีเพราะเขาเริ่มเห็นว่าใช่แล้วคนนี้มีศักยภาพยิ่งใหญ่ไม่เหมือนคนอื่นก็ช่างก็
อืม อืม
ไม่เป็นไร
อืม อืม
มันก็ยังเป็นคนที่ มีค่าในโลกนี้เรามันเปลี่ยนทุกอย่าง
อืม แล้วถ้าเหมือนถ้าเกิดผมตอนสมัยก่อนถ้าเกิดคุณแม่คุณพ่อมาตัดสินแล้วบอกว่าทำไมเรียนฟิสิกส์ไม่เก่งทำไมเรียนชีวะไม่เก่งทำไมเรียนตรีโกณไม่ <laughs> จริงๆไม่สนใจเลยพวกนั้น <laughs> สนใจก็เรื่องภาษาเรื่องผมก็สนใจเรื่องของผมเรื่องที่ไม่ชอบก็หนีหมดเลยภาษาจีนทำไมไม่เก่งอ่ะคุณ เขาไม่อยากเรียนนะ <laughs> ภาษาจีนไม่ชอบแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมมีศักยภาพตั้งหลายอย่างใช่ไหม ก็ขอบคุณพ่อแม่ที่ว่าแบบไม่ได้มาบังคับไม่ได้มาแบบว่าต้องเรียนอันนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับ ทำให้ผมได้มีโอกาสที่จะไปเบ่งบานไป มีศักยภาพในทำในสิ่งที่ตัวเองชอบและในสิ่งที่ชอบนั้นเราค้นคว้าค้นหาความพิเศษของเราเจอนี่แหละนี่เราไม่ได้เอามาตรวัดของสังคมมาว่าต้องได้ 4.00 ต้องได้เกรด4ทุกวิชาต้องเรียนสายวิทย์ต้องไปเรียนหมอต้องไป เนี่ยต้องทำให้แม่ภูมิใจนะต้องไปเรียนจุฬาให้ได้ต้องไปเรียน เขาไม่เคยมาเอามาตรวัดของสังคมมา บังคับนะครับ
อือฮึใช่
โอเคตอนนี้ อยากจะ อันนี้เรื่องนี้ เป็นเรื่องหนึ่งที่จบไปแล้วนะครับ อยากจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่อง paradigm ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยคุณจะ ชัดเจนขึ้นหลายเรื่องนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่ง concept อันหนึ่งที่ผมอยากจะลงลึกเคยพูดไปคร่าวๆแล้วนะครับ ในตอน overview แต่อยากในตอนแบบ introduction นะครับ เรื่องของ circle of influence เมื่อกี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมั้ย
ค่อยๆก็ได้อือฮึ yeah.
โอเค เรื่องของ circle of influence นะครับ circle of influence เพราะอะไร เป็นเรื่องที่ Stephen Covey สอนนะครับผมมันดีมากเลย ในตัวของคุณเนี่ยมีสองแบบ circle of influence ก็คือ วงกลมแห่ง อิทธิพล วงกลมแห่ง การแผ่อิทธิพลในด้านดีอ่ะพูดง่ายๆนี่คือวงกลมที่คุณจะต้อง คุณอ่ะควรจะเป็นคุณประเภท คนวงกลมเนี้ยจะเป็นสิ่งที่คุณทำคุณควรจะอยู่นะครับจะมีอีกวงกลมหนึ่งซึ่งอยู่วงกลมข้างนอก เรียกว่า circle of concern circle of concern คืออะไร circle of concern คือไอวงกลมที่มันเกี่ยวกับคุณแต่คุณทำอะไรกับมันไม่ได้ ที่คุณไปกังวลกับมันคือข้างนอกเนี่ย นะครับ แล้วคนที่เป็นมันจะมีคนสองประเภท คนประเภทที่เป็น proactive ใช่ไหม proactive คือคนประเภทที่เป็นผู้กระทำผู้กระทำคือพวกกระทำที่ออกไปกระทำพวกที่เป็นคนที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในโลกคนที่เราอยากจะให้พวกคุณเป็นกันคนที่ เป็นคนที่ เป็นผู้สร้างสรรค์เป็นผู้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆเป็นผู้ที่เป็นน้ำดีให้กับคน แต่มันจะมีคนอีกประเภทหนึ่งชื่อว่า reactive คนที่ reactive คือ ต้องเป็นคนตอบโต้คนอื่นมันรู้สึกเป็นคนเป็นเหยื่อเธอทำให้ฉันโกรธเธอ โทษคนอื่นคนพวกนี้ชอบโทษคนอื่นคน
หรือว่าจะบอกว่าเออเราจะสำเร็จถ้าเกิดว่าเจ้าไหนไม่งี่เง่าเราจะสำเร็จกว่านี้ถ้าเกิดภรรยาช่วยเรามากขึ้นเราจะสำเร็จกว่านี้คือโทษคนอื่นหรือโทษสิ่งที่อยู่ภายนอกตลอดอันนั้นคือ
อืม
reactive personality หรือว่าคนที่ มี negative มี energy ในทางลบมี negative energy ตลอด
อืม อืมอ่ะตอนนี้เนี่ยในวงกลมข้างนอกเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น วงกลมข้างนอกนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
อืม
อันนี้ไม่ต้องกลัวนะเห็นภาษาอังกฤษเยอะๆเดี๋ยวตกใจ นี่ตรงนี้คือ พวกที่เป็น ผู้กระทำใช่ไหมซึ่งเป็นคนที่ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีอันนี้คือผู้ถูกกระทำจะไปคิดเรื่องนี้ตลอด ผู้ถูกกระทำอ่านออกปะเนี่ย อันนี้คือพวก react พวกที่เป็น react พวกที่เป็น proact ใช่ไหมครับ พวกนี้เนี่ย คนที่เป็นพวกที่ react พวกที่ไม่ พวกนี้จะคิด แต่เรื่องที่ อะไรอะ คิดแต่เรื่องไอความอ่อนแอของคนอื่นเช่น เจ้านายคนนี้มันไม่ได้เรื่องเลย สิ่งนี้คุณทำอะไรกับเขาได้ไหม ยังทำไม่ได้ตอนนี้อาจจะยังทำไม่ได้คุณอาจจะเป็นผู้น้อยอยู่ในองค์กรไม่เป็นไร ถ้าเรื่องนั้นคุณยังทำไม่ได้ ถ้าเรื่องโอเคอยากนโยบายของบริษัท มันแย่เรื่องนั้นคุณจะไปทำอะไรตอนนี้อาจจะเป็นผู้น้อยอยู่ยังทำอะไรไม่ได้หรือ กฎหมายรัฐบาลมันทำไมมันแย่อย่างนี้หรือว่ากฎของกฎที่ นโยบายสมัยนี้ทำไมมันแย่จัง นโยบายเรื่องภาษีอะไรก็ตามหรือนโยบายที่มากำหนด SME อะไรก็ตาม อย่างในอเมริกาตอนนี้มันมีเป็นโอ้โหเรื่อง SME นี่ใครจะเปิดธุรกิจนี่เหนื่อยมากเลยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะคุณทำอะไรกับมันไม่ได้มันอยู่ในห่วงของความ อะไรเกี่ยวข้องกังวลแต่คุณทำอะไรมันไม่ได้ไม่ต้องไปโฟกัสที่นั่นประเด็นไม่ต้องไปโฟกัสนั่นคนที่เป็นถ้าคุณเป็นคนที่ proact หรือเป็นผู้กระทำเนี่ยคุณจะโฟกัสไปที่นี่ตรงสิ่งที่คุณทำได้ สิ่งที่คุณทำได้มีอะไรบ้าง ถ้าเกิดคุณ อย่างน้อยคุณสามารถ influence หรือเป็นน้ำดีให้กับคนที่เพื่อนร่วมงานได้ถ้าทุกคน negative หมดคุณเดินมาแล้วทุกครั้งที่คุณเดินเข้าไปในห้องนั้นเนี่ยห้องนั้นมันดีขึ้นทุกครั้งที่ห้องนั้นคุณมียิ้มแย้มแจ่มใสทุกครั้งที่คุณเดินเข้าไปในห้องนี้คุณเหมือนเอาพลังอะไรมาสักอย่างหนึ่งไอ้ห้องนั้นเนี่ยมันแบบอย่างน้อยคุณก็ทำแค่นี้มีอะไรมาคุณก็ ทำในช่วงที่คุณทำได้ นะครับแล้วที่เกิดขึ้นก็คือว่า influence หรือว่าอิทธิพลของคุณจะเริ่มแผ่ขยาย นะครับ Nature ธรรมชาติของคนที่เป็นผู้กระทำเนี่ย ธรรมชาติของเขาเนี่ยจะเป็น positive จะเป็นบวก แล้วก็ enlarging enlarging คือใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น พอคุณโฟกัสไปที่ว่าฉันทำอะไรได้มันจะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมันจะ กว้างขวางขึ้นนะครับ แต่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ nature ของพวกนี้ก็คือว่าคนที่เป็นอยู่ใน circle of เป็น proact อันนี้เห็นหรือเปล่ากล้องเห็นหรือเปล่าครับเห็นทั้งคู่ใช่ไหม ก็คนที่เป็นอยู่ในเป็นผู้กระทำเนี่ย เขาจะเห็นว่าเมื่อเขาได้ ทุกครั้งที่เขา action ไป แล้ว influence เขา หรืออิทธิพลของเขาจะเริ่มแผ่ขยายขึ้นในทางที่ดี แต่ไอ้พวกนี้เนี่ยคือจะบ่นอย่างเดียวพวกที่แบบมองไปข้างนอกว่ามันอะไรก็เหมาะอย่างผมแต่ก่อนก็เป็นนะแต่ก่อนแบบมาเมืองไทยมาเยี่ยมเมืองไทยอ่ะเราก็จะแบบว่าเห็นเมืองไทยแล้วก็บอกอยู่ไม่ได้แน่เห็นกรุงเทพอยู่ไม่ได้แน่เลยอยู่ไม่ได้แน่เลยโอ้โหมันรถก็ติด เหม็นก็เหม็นฝุ่นก็เยอะ จะมองในสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ รถก็แล้วก็แบบตอนนี้เนี่ยพอ ถึงในช่วงที่ว่า ตัดสินใจว่าคงจะต้องอยู่กรุงเทพแล้วมั้ง ผมหาไอ้ที่ที่เรา control ได้ control ว่าโอเค ไปเลือกที่ที่เราชอบ ไปเลือกที่เราอยากอยู่เลือกที่ริมแม่น้ำเอานี้เรา control ได้ แล้วทำยังไงที่จะ พอได้อยู่ที่ที่ดีๆเนี่ยสุขภาพจิตอะไรก็ดีขึ้น influence ก็ดีขึ้น คือคนก็ ผมเราก็ตั้งเป้าเหมือนกันนะว่า จะอยู่ให้เป็นแบบตัวอย่างให้เขาเลยคือให้คนเนี่ยมาหาผม แล้วก็เห็นไลฟ์สไตล์ของผมเนี่ยอิทธิพลก็เลย คือพูดง่ายๆเราก็มีเราผมทำในสิ่งที่ผมทำได้ไงแต่ว่าถ้าเกิดผมไปโฟกัสเฮ้ย ไอ้เรื่องที่ control ไม่ได้รถติดแล้วทำไงกับมันได้ ก็มันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ มันก็จะเราก็ไปใช้พลังของเราในเรื่องที่ผิดใช่ไหมครับ โอเค อีกเรื่องหนึ่งที่คนผู้ถูกกระทำเนี่ยมักจะทำกันสังเกตถ้าคุณ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเก่งเรื่องนี้นะว่า เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนแหละบอก จะทำแบบ perfect 100เป็นผู้กระทำร้อยเป็นแบบพวกที่อยู่ใน pro act 100%หมดทุกครั้ง ในบางเรื่องเราอาจจะเป็นพวก react เราก็ต้องค่อยๆค่อยๆเพิ่มคะแนนให้ตัวเรานะครับ แล้วคุณจะเริ่มรู้ power ของตัวเอง คุณจะเริ่มรู้ว่า ว้าว ฉันทำได้ขนาดนี้เหรอวะเนี่ย ฉันมีผลต่อคนได้ขนาดนี้เหรอ แต่ก่อนผมแบบไม่รู้นะว่าผมก็ คือแต่ก่อนก็ตั้งธงไว้เหมือนกันนะอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในสังคม ตั้งธงไว้เป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่า แต่ก่อนก็ไม่รู้จะเริ่มไงนะ contact ก็ไม่มี connection อะไรก็ไม่มี สื่อ connection กับสื่ออะไรก็ไม่มี เริ่มที่ตัวเราทำได้ อะทำอะไรวะ แต่ก่อนคนที่มันจะดังได้มันก็ต้องเป็นแบบดาราใช่ไหมดารา หรือว่ามีข่าวฉาวโฉ่หรือว่ามีอะไรที่มันถึงจะได้ดังขึ้นมาได้ในสังคม แล้วเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในสังคมได้ มันก็ต้องเป็นนักร้องเพลงป๊อปหรืออะไรอย่าง ของผมไม่ได้เป็นสักอย่างเลยแล้วก็อ่ะเริ่มเท่าที่ทำได้ เริ่มที่สอนใน ให้ความคมคนใน Facebook อ่ะเริ่มจากตรงนั้นก่อนเขียนหนังสือแนวที่มัน inspire จริงๆส่วนหนังสือ L inspire ส่วนใหญ่มันไม่ได้ขายดีนะ ส่วนใหญ่มันขายดีสู้หนังสือดารามีกิ๊กอะไรอย่างนี้มันขายสู้แบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เริ่มแบบที่เราเริ่มอ่ะเราก็ค่อยๆแผ่ขยายอิทธิพลของเรา ไอ้ที่เรา control ไม่ได้เราจะไปบ่นว่า โหมัน ทำไมเมืองไทยนี่มันแย่อย่างนี้วะทีวีมันก็ห่วยทำไมมัน เสนอข่าวอะไรบ้าๆออกมาเต็มไปหมดเลย แล้วมีอะไรก็น้ำเน่าข่าวดาราก็น้ำเน่าไปหมดทำไมประเทศนี้มันเป็นอย่างนี้จะผมจะมีคนแบบนั้นก็บ่นก็ยังบ่นถึงตอนนี้นะแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย แต่ผม action เนี่ยผมโอเคไอ้เรื่องที่ผม control ไม่ได้ ช่างมันผม control เรื่องที่ผม control ได้ผม control แค่นั้นแล้ว influence ก็ขยายขึ้นเรื่อยๆนะครับอิทธิพลอะไรก็ขยายขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา มีตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ